มีหัวชาร์จของแท้นะครับของ Poco F7 Ultra นะครับตัวนี้เนี่ยชาร์จเร็วสูงสุด 120 วัตต์นะครับเช่นเดียวกันกับ CUKTECH ของเราชาร์จเร็ว 120 วัตต์เหมือนกัน ผมลองชาร์จกับเจ้าตัว Poco F7 Ultra นะครับเริ่มต้นจาก Official ก่อนนะครับ Official เนี่ยแน่นอนขึ้นชาร์จเร็ว 120 วัตต์เต็มนะครับชาร์จเข้าชาร์จเร็วด้วยนะครับเอา CUKTECH ไปชาร์จนะครับผมก็ขึ้นชาร์จเร็วเต็มแบบ 120 วัตต์เช่นเดียวกันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับเรียกได้ว่าเทียบหัวแท้ได้แบบ 1 ต่อ 1 กันเลยนะครับแต่ว่าเรื่องมันมาเกิดอยู่ตรงที่ว่าผมเนี่ยเอาตัวหัวชาร์จของทาง Poco F7 Ultra เนี่ยไปชาร์จ Honor Magic 7 Pro ครับรุ่นนี้เนี่ยรองรับ Super Charge 100 วัตต์ตามสเปคนะครับแต่ว่าหัวชาร์จของทาง Poco F7 Ultra เนี่ยมันชาร์จ 120 วัตต์เลยก็คือชาร์จเร็วสุดๆนั่นแหละเอาไปชาร์จนะครับชาร์จขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ขึ้นชาร์จเร็วนั่นเองหมายความว่าโปรโตคอลน้องไม่ match กันนั่นเองนะครับแต่ขณะเดียวกันผมเอาตัว CUKTECH 120 วัตต์ charger ตัวนี้ไปเสียบแทนปรากฏว่าขึ้นชาร์จเร็ว 100 วัตต์แบบเต็ม speed ไม่มีงอแง เริ่มผลทดสอบนะครับการชาร์จเพียงแค่ 30 นาที Galaxy S25 Ultra ตัวนี้รองรับชาร์จเร็วช้าสุดนะครับ 45 วัตต์นะครับเป็น Super Fast Charge ของทาง Samsung เวอร์ชัน2.0 นะครับรองรับสูงสุด 45 วัตต์นะครับ CUKTECH ใช้เวลา 30 นาทีแบตขึ้นมา 62% บอกเลยว่าไม่คิริวคิเรนะครับถัดมา Poco F7 Ultra ตัวนี้นะครับรองรับชาร์จเร็ว 120 วัตต์เป็น Hyper Charge เช่นเดียวกันนะครับผม CUKTECH ใช้เวลาชาร์จ 30 นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 71% บอกเลยว่าเต็ม speed นะครับผมพอร์ตเนี่ยสามารถใช้ได้ 3 พอร์ตนะครับจะเป็น USB Type C 2 พอร์ตแล้วก็ USB Type A อีก 1 พอร์ตนะครับส่วนสายของเขานะครับตัวนี้จะเป็นสายถักไนลอนแม่เหล็กนะครับความเจ๋งของเขาคือยืดหดยังไงก็ตามนะครับจะกลับมารูปทรงแบบนี้เสมอ เช่น ผมดึงอย่างนี้ ปล่อยน้องเขาแป๊บเดียวกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมใช้งานสะดวกสบายไม่ยุ่งยากเลยนะครับนอกจากจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือแล้วเนี่ยน้องเขายังสามารถชาร์จอย่างอื่นได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ต่างๆ หรือว่าจะเป็น MacBook เองนะครับสองอย่างนี้นะครับราคารวมกันเนี่ย 1,598 บาทเท่านั้น ซึ่งปกติเนี่ยสองอย่างนี้รวมกันราคาปกติของเขาเนี่ย 4,000 บาทเลยนะซึ่งของดีๆแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีบ่อยๆนะครับใครอยากได้หัวชาร์จที่จบครบทุกอย่างในตัวเดียวนะครับพร้อมกับสายชาร์จที่เรียกได้ว่าพกพาง่ายสะดวกสบายไม่ต้องกลัวยุ่งเหยิงนะครับใช้งานง่ายแล้วก็รองรับกระแสไฟได้สูงสุดถึง 240 วัตต์แบบนี้นะครับผมรีบจัดก่อนหมดโปรนะครับแล้วคุณจะลืมสายชาร์จแบบเดิมไปเลย